วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ครับเรามีพระปิดตากินบ่อเสียนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ รุ่นนี้นะที่ออกวัดหลวงปู่มหาศิลาสิริจโทนะวัดใหม่วัดที่ปู่เป็นเจ้าวาดนะครับนะวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับนี่ฮะรุ่นรวยพันล้านครับบอกเลยว่าห้ามพลาด รุ่นนี้ถามว่าแรงไหมครับนะพี่ๆน้องรู้กันอยู่ว่าตอนนี้แรงมากๆครับนะสำหรับรุ่นรวยพันล้าน หรือพระผงปิดตากินบ่อเสียนี่ครับนี่มีกินไม่มีหมดนะครับ ต้องรุ่นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมพี่หากชอบถูกใจรายการไหนนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ บอกเลยว่านะฮะสุดทุกองค์นะ สุดทุกองค์นะนี่พี่ดูราคาที่เราเขียนไว้นี่ในบางรายการนี่นี่นี่เนี่ยนกพันหนึ่งนี่นี่ก็ปิดมาพันหนึ่งนะพี่แต่ละองค์นะครับ ผมก็ ขอเขามานะพี่นะขอมาแบ่งต่อพี่นะ อยากให้พี่น้องได้รับชมนะ พี่น้องไม่ทันนะ ตอนเมื่อก่อนเนาะนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งเลยแล้วกันครับ รายการนี้ นะฮะโหใบรายการผมไม่ได้ดูมาด้วยนะครับใบรายการผมไม่ได้ดูมาด้วยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะดูใบรายการให้แป๊บหนึ่งนะฮะนะ นะรายการนี้นะครับ เป็นเนื้อผงจินดามณีนะครับ ใช่ไหมพี่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะ เดี๋ยวผมดูแป๊บนะ ใช่ไหมพี่นะครับ รายการนี้นะครับ อ่าจริงๆด้วยครับ รายการนี้ครับ รายการที่หนึ่งเป็นเนื้อผงจินดามณีปัดเงินครับ เลขโค้ดเบอร์เก้าสิบห้าครับ ชัดเจนนะพี่นะ ชัดเจนนะครับ รายการนี้นะครับนะขอเปิดแบ่งพี่ๆอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับ ขอเปิดแบ่งพี่ๆอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับ ตอนนี้นะฮะเหรียญแจกทานอยู่ที่ห้าร้อยหกร้อยเลยนะขั้นต่ำนะพี่นะ วันนี้ลุ้นได้มาแบ่งปันเบาๆพี่นะครับ รายการนี้แปดร้อยบาทนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สองครับนี่ฮะเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการที่สองฮะ แป๊บนะครับพี่นะ เดี๋ยวผมแกะให้ชมนะพี่เป็นนึงนะ รายการที่สองนะครับ รายการนี้เปิดออกมาเป็นรายการที่ หกจุดเจ็ด นะฮะ นะฮะไปปิดมาพี่ขอปิดมาก่อนจะได้มาเนาะพี่เนาะเพราะราคามันสูงเนาะก็อยากเอามานะแต่ก็รู้อยู่ว่าเป็นที่นิยมนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงเหล็กน้ำพี นะนี่ฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ เลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับรายการนี้นะฮะน้องขอแบ่งปันที่ นะครับหกร้อยบาทนะครับน้องขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามครับโอ้โหรายการนี้เนื้อผงจินดามณีนะฮะ นะองค์ปัดหน้าทองครับองค์ปัดหน้าทองครับนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวนี่ฮะ นี่ฮะ พี่เจ้าของนะปิดมาพันเจ็ดร้อยพี่นะครับปิดมาพันเจ็ดร้อยนะครับนี่เลขสามตัวเดียวด้วยพี่เล่นในกลุ่มก็เกินฮะ นะนี่ฮะเนื้อจินดามณีปัดทองครับพี่นะครับแต่น้องแบ่งปันนะครับที่นะครับเบาๆนะครับเนี่ยที่นะครับแปดร้อยบาทนะครับองค์นี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่แปดร้อยบาทครับเลขสามตัวเดียวครับนะรายการที่สามนะครับ นะน้องได้บางๆพี่นะเพราะเจ้าของก็ขาดทุนมานะครับแต่กดมาพี่จำเป็นต้องใช้เงินจริงๆครับก็เลยขอเข้ามานะครับนะ <laughs> ไม่ได้กดแต่พี่นะต้องขอมานะครับต่อมาครับรายการนี้พี่นะฮะเปิดออกมาครับเป็น นะ ใบรายการหายไปไหน เป็นรายการที่ หกจุดหก นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เด็กน้ำพีนะครับปัดนาคนะครับ ปิดมา หนึ่งพัน หนอโอ้โห นะ นะครับเมื่อก่อนแรงจริงพี่เมื่อก่อนนะอ่าเมื่อก่อนนะตะกรุดทองคำพี่จำได้นะหกเจ็ดพันนะพี่เมื่อก่อนหกเจ็ดพันนะครับนะรายการนี้นะครับรวมกันที่เก้านะครับแบ่งปันพี่น้องที่นะครับแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับรายการที่สี่นะฮะต่อมาครับรายการที่ห้านะครับนะ โอ้โหรายการที่ห้าเปิดออกมาครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อผงธูปร้อยแปดวัดนะครับ นี่ฮะฝังตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับนี่ฮะ นี่ฮะ ฝังตะกรุดทองทิพย์สองดอกนะครับ นี่ฮะเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขสองนะพี่นะ นี่ชื่อพี่นกพี่เจ้าของเก่าชื่อพี่นกเนี่ยขอปิดแบ่งมา รายการที่เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขสองรองหัวหน้าครับเนื้ออ่าธูปร้อยแปดวัดนะครับโอ้โห รายการนี้ครับนะแบ่งปันเหมือนเดิมพี่นะฮะที่ นะครับ เลขสองด้วยเนาะนะน้องขอที่ อ่า แปดร้อยบาทพอนะครับแปดร้อยบาทพอพี่รายการที่ห้านะครับต่อมาฮะรายการที่หกครับ เนี่ยฮะรายการที่หกครับเนื้อผงธูปปัดทองครับ นะฮะเนื้อผงธูปนะปัดทองนี่โห นะครับรายการนี้เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขห้านะครับ เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขห้านะครับนะขอแบ่งปันที่เหมือนเดิมครับนะครับแปดร้อยบาทนะครับลองเลือกชมดูพี่นะแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ โอ้โห รายการนี้ รายการนี้ครับเป็นเนื้อผงจินดามณีฝังตะกรุดสามกษัตริย์ครับ รายการนี้เนื้อผงจินดามณีฝังตะกรุดสามกษัตริย์ครับ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายสองนี่พันห้านะครับพี่ นะฝังตะกรุดสามกษัตริย์พี่ นี่ฮะรายการนี้ครับแบ่งปันที่หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะพี่นะ นี่ฮะสวยๆนะครับหนึ่งพันบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กนะพี่ฝังตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับ นะฮะเลข code number หมายเลขสิบสามครับ เลข code number หมายเลขสิบสามพี่รายการนี้แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่แปดนะครับพี่นะครับรายการที่แปดนะครับต่อมาครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นรายการ top ฮะเนื้อดำใบลานปัดหน้าทองพี่ เลข code number หมายเลขสามครับโอ้โหพี่นิกจะสวยนะโอ้โหจบพันเก้าพี่นกพี่นกจบมาพันเก้านี่ฮะ นี่ฮะผมเหมาด้วยถั่วมาพี่นะครับกำไรก็พอได้นะครับบางๆนะครับนี่ฮะ รายการที่แปดเหมือนเดิมครับปาดนะชอบเหมือนเดิมครับรายการนี้แบ่งปันที่แปดร้อยบาทนะครับรายการที่เก้าครับต่อมาฮะรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดออกมาครับเลขรายการที่ สี่จุดเจ็ด นะครับ สี่จุดเจ็ด นะครับรายการนี้นะครับ รายการนี้เนื้อผงจินดามณีลุ้นคุกจีวรหลวงปู่โอ้โห อันนี้ติดจีวรเนี่ยฮะ รายการนี้ติดจีวรหลวงปู่แสดงว่าเป็นในหนึ่งเซอร์ไพรส์ครับนี่ นี่ในหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับนี่ผงจินดามณีลุ้นคุกจีวรหลวงปู่ครับหนึ่งในเซอร์ไพรส์ครับ นะครับโอ้โห รายการนี้นะครับนะครับผมขอเหมือนเดิมพี่นะน้องขอที่แปดร้อยบาทนะฮะ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้นะเป็นเนื้ออะไรพี่ รายการที่เก้าพี่เลข code number นะฮะสวยๆโอ้โหโอ้ยใบมันน้อยได้ถูกนะได้มาห้าร้อยเอง นะฮะ เนื้ออะไรเออเนื้อศิลาแลงปัดปัดเงิน นะฮะเนื้อสีแดงปัดเงินนะครับรายการนี้ผมขอเท่านี้เลยห้าร้อยพอ นะห้าร้อยไม่ได้นะเดี๋ยวแย่งกันนะผมขออ่าหกร้อย นะครับเดี๋ยวองค์หนึ่งนะผมขอหกร้อยเลขโค้ดเบอร์ของห้านะน้องขอหน่อยหนึ่งนะครับรายการนี้ขอที่หกร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ เออรายการที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนะฮะขอที่หกร้อยนะครับนะสิบเอ็ดมีองค์เดียวนะครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายนะฮะรายการที่สิบสองโอ้โหรายการนี้ เนื้อใบลานฝังตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับ รายการนี้นะพี่ก็ได้มาเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยนะครับเลขคนเบอร์สามนะครับน้องขอที่แปดร้อยบาทเหมือนเดิมครับรายการที่สิบสองน้องขอที่แปดร้อยบาทเหมือนเดิมครับนี่ฮะ ลองชอบชอบดูนะว่าวันนี้มีมาทั้งหมดนะครับพี่นะอ่าสิบสองรายการนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่นะครับไม่มีมาแล้วนะใครทันใครได้นะครับใครทันถือว่าได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะฮะขอบคุณมากๆนะครับ